วันนี้ทางทีมงานวิศวกรของบริษัท SmartBond จำกัด ได้เข้าไปทำการ Commissioning และ Buy-Off เครื่อง Potting Machine ที่บริษัท Wasan Technology ประเทศไต้หวัน ก่อนส่งมาที่โรงงานลูกค้าที่ประเทศไทย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเครื่องที่จะนำมาใช้งาน มีความแม่นยำในการฉีดจ่ายกาว 2K Epoxy ทั้ง Ratio Volume Capability โดยที่เครื่อง Potting รุ่น Progressive Gravity Pump นี้ จะทำงานร่วมกับ robot เหมาะสำหรับงานที่ต้องการ Volume per shot ที่น้อยมาก เช่นงานนี้ลูกค้าต้องการแค่ 0.097 กรัมต่อช็อต และต้องการปริมาณที่ 5,000 ถึง 6,000 ชิ้นต่อวัน ซึ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยไปด้วยดี พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าแล้วสัปดาห์หน้า เตรียมรอรับได้เลยนะคะ